ครับ วันนี้ ผม จะมาลองเป็นพ่อค้าหนึ่งวันนะครับ หลังจากที่ซื้อเสื้อผ้ามา มันเยอะมากจนผมใส่หมดผมก็เลย กับ น้องฟางผมก็เลยคิดว่าอยากจะเอามาแบ่งขาย ให้ เพื่อนๆได้สวมใส่นะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดมิตรสาลีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆครับ
ดูได้จ้าตัว 50 เลยค่ะ
เป็นตลาดสดนะครับผม เป็นตลาดสด แต่มีร้านผ้าอยู่ร้านเดียวนะ แม่ค้าก็ดูหน้ามันไปเลยไงวันนี้รู้สึกไงบ้าง ขายวันแรกเป็นแม่ค้าวันแรก
ก็ดีนะ
เป็นไง งงอ่ะพี่แม่ง
คนรุมร้านเลยงง <laughs> ไม่ทันเลย
รู้สึก รุมแล้วเป็นไง พี่ทำไม่ถูกเลยว่าทำยังไงดีวะอะไรเงี้ย แล้วพรุ่งนี้จะมาอีกไหม
ดูได้จ้า ตัว50เลยจ้า
แม่ค้าจะมาอีกไหมพรุ่งนี้
มา
มานะ อยากขายทุกวันไหม อยากจะลาออกจากงานประจำไหม
ยังไม่คงที่อ่ะ
ยังไม่คงที่นะถ้าเกิดว่า วันไหนขายได้วันละเป็นหมื่นเนี่ย จะออกไหม
ออก
นอกจากทำประจำแล้ววันละ300-400เนี่ยจะออกเลยใช่ปะ
ออก
ออกแล้วนะ
วันนี้ได้ไป600แล้ว
มาลงแต่กี่โมงได้600
6 โมงเย็น
6 โมงเย็นตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่ง
ดูได้จ้าตัว 50 เลยจ้า
2 ชั่วโมงใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่
ได้11ตัวนี้ก็ถือว่าทะลุเป้าไหมตั้งเป้าไว้กี่ตัว นะ แม่ค้าตั้งเป้าไว้กี่ตัววันนี้
อย่างน้อยๆก็ได้ค่าตลาดแล้ว <laughs> ตัวหนึ่ง
ได้ เหรอ ได้ผ่านการทดสอบว่า ทดลองเนาะว่าเป็นแม่ค้าเนี่ยมันรู้สึกยังไงใช่ไหม จากที่เคยซื้อเขาใช่ปะ จะรู้สึกไงตอนนี้
โอ้ยเขาเป็นแม่ค้าตั้งแต่เด็ก
มันไม่ได้ง่ายใช่ไหม มันไม่ได้ง่ายว่าจะขายวันหนึ่งได้ จะขายได้ไหมหรือว่าฝนจะตกทำหัวไหม
<laughs> ต้องลองดู
เออ ต้องลองดูนะ
ใช่
แล้ววันนี้ทำไมเงียบจังวะ
เริ่มดึกแล้วคนก็เริ่ม
พรุ่งนี้จะเริ่มขายตั้งแต่กี่โมง
ก็มาตั้งแต่บ่าย 3แต่ว่าหกวัยรุ่นน่าจะเข้าช่วงแบบ6 โมงทุ่มหนึ่ง
6 โมงเย็นนะตอนเย็นๆ
ดูได้จ้า ตัวละ50เลยค่ะ SML ตัว50เลยค่ะ
ใช่ มันเรียกแม่ลูกค้าดีมากเลยแม่ค้าต้องทาแป้งหน่อยนะเอาแป้งไหมเดี๋ยวให้
ไม่ค่ะ
ทำไมแม่ค้า
<laughs> แม่ค้าไม่ทาแป้งค่ะ
แม่ค้าไม่ทาแป้งนะตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มร่อยหรอแล้วนะ พรุ่งนี้6 โมงเช้า
XL ตัว80จ้า
เดี๋ยวมาลองมาดูครับว่าวันนี้ พ่อค้ากับแม่ค้าเนี่ยจะขาย ได้กี่ตัวหรือว่าไม่ได้เลย นะ พอแล้วเนาะโอเคเดี๋ยว คลิปต่อไปฮะ